สวัสดีจ้า มาจ้า มื้อนี้พี่เอสิมาพาเฮ็ดกับข้าวไปส่งยาย คิดฮอดยาย เฮ็ดซุปเปอร์ตีนไก่มื้อนี้ เผ็ดๆแซ่บๆนัวๆยายมักซดร้อนๆอ่าก็สิมีซุปเปอร์ตีนไก่แล้วก็เมี่ยงปลาเผาเนาะจ้าเนาะอ่าเฮาแล้วหม้องนี้แล้วก็สิต่อไปก็สิตำน้ำจิ้มเด้อที่นั่นน่ะตำน้ำจิ้มต้องตำเองค่อยสิแซ่บน้ำจิ้มถั่วตัดจ้ะเปรี้ยวๆหวานๆยายบอกว่า แม่มักแม่มักซั่นเปรี้ยวๆหวานๆอันใดเปรี้ยวๆหวานๆแม่มักหลายว่าซั่นว่า เอาตำตำไปส่งหาของแซ่บๆไปให้คนที่เฮาฮักกินมีความสุขคือหยังนี่เนาะเอาตำตำไปว้าวว้ายพริกกระเด็นเข้าตาแล้วทีนี้เอาล้างล้างก่อนเด้อจ้าล้างล้างอ่ะบ่บ่บ่เซาแซ่บล้างต่อล้าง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 โอ้ยอ่ะเอาตำต่อตำต่อเอาสิฟ้าวตำยายรอกินอยู่ฟ้าวมาแหน่ฟ้าวมาแหน่แม่หิวอยู่แม่แม่รอกินอยู่ว่าซั้นโทรมานำลูกสาวอ่ารอแป๊บหนึ่งจ้าเอาตำตำแล้วแล้วก็ห่อตักใส่ถ้วยใส่หยังไป แม่ก็รอทางอยู่เนาะ <laughs> อยากกินฝีมือลูกสาวว่าซั่นว่าเอาแล้วแล้วก็ก่อนออกบ้านออกซ่องเราก็ต้องเมี้ยนครัวเมี้ยนบ้านก่อนละเนาะแมงสาบมันสิออกมาวิ่งเล่นซั้นเราบ่ทำความสะอาดเนาะเก็บล้างเก็บอิหยังให้เรียบร้อยก็สิสะอาดหูสะอาดตาตั่วทีนี้ไอ้แม่บ้านแม่เรือนว่าซั้น <laughs> เอาล้าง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 สิได้ไปสิได้อาบน้ำแต่งตัวงามๆพู้นน่ะเพิ่นผู้สาวใหญ่จักงามบ่งามดอกเฒ่าปานนี้อ่าเรียบร้อยขึ้นรถป๋าก็บอกว่าไปรอบนรถมันร้อนว่าซั้นน่ะเออสุภาพบุรุษเนาะไปเดินทางเราก็สิไปแวะเอาปลาเด้อพี่เอโทรสั่งปลาไว้สองโตเอาปลาลงไปเอาปลาเร็วๆเร็วๆแหน่เด้อฟ้าวแหน่ฟ้าวแหน่ผู้น้อยๆจ่อยๆนั่นน่ะย่างให้มันคล่องๆไวๆแหน่ <laughs> ว่าว่าปลาผู้น้อยๆจ่อยๆพะนะเบิ่งเบิ่งปลาเพิ่นพู้นน่ะโอ้ยปานว่าร้อยกว่าโล <laughs> เอาเดินทางเดินทางไป เดินทางไปนำกันเด้อจ้าเด้อคุณแม่ก็รออยู่อ้าวเข้าเขตบ้านแล้วเด้ออ้าวแวะแวะถวายน้ำก่อนเด้อจ้าเด้อพอดีมาฮอดบ้านละฮอดบ้านยายแล้วทีนี้ยายผู้สาวอ้าวสัตว์สวัสดีค่ะก่อนถอนสายบัวด้วยลูกอ่าโอ้สวยคนสวยเนาะผู้ขาวจูนพูนอยู่อ่าไปช่วยกันขนของยกของลงอ่าซอยกันลูกซอยกันสิได้กินไวๆยายหิวแล้วเอาย่างไวๆย่างไวๆเออเอาย่างย่างเอายายก็ได้อย่าถ่ายแม่อย่าถ่ายแม่แม่อุยุอาญะว่าซั่นแม่อายคนว่าซั่นว่าเออบ่เป็นหยังดอกไอ้ไอ้เพิ่นบ่ว่าดอกเอาไปเบิ่งที่นี่เอาแกะไปยายเบิ่งยายยายมาเบิ่งดูนี่ ปลาน่าแซ่บน่าแซ่บนี่ ยายก็บอกว่าเออเออเอาฟ้าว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 ข้าแต่เล่นอยู่นั่นละว่าซั่นอ้าวฟ้าวก่อนเด้อซั่นน่ะล้างพงล้างผักให้ยายก่อน ล้างให้สะอาดให้เรียบร้อยยายเพิ่นก็ ปานใดสิแล้วปานใดสิแล้วว่าซั่นใจเย็นๆยายของแซ่บรอก่อนโอ้ยจะแม่นเขียวจะแม่นขอดกันเนาะบ่ทันได้นั่งเลยอ้าวฟ้าวล้างซั่นนะ เอ้ยใจเย็นๆเด้อกินของแซ่บของนัวจะแม่นมาเขียวมาขอดกันอ้าวเอาเสิร์ฟเสิร์ฟเสิร์ฟแล้ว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 โอ้ยบ่ทันแล้วลืมลืมลืมเดี๋ยวไปอุ่นต้มซุปเปอร์ให้ก่อนเด้อสิได้ซดร้อนๆบอกยายพะนะยายบอกเอาเอาเอารอก็รอฟ้าวแน่ฟ้าวแน่ว่าซั่นอ้าวแล้วแล้วยายแล้ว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 เอาเอาเอาเสิร์ฟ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 เอา แกะปลาก่อนแกะปลาเอาแกะปลาแล้วต้องกินหลายๆนะอุตส่าห์แกะปลาให้แล้วเอากินยายอ่าเอื้อยมาเล่นนำส่วนเอื้อยกินนำเอาม่วนยายม่วนม่วนคำใหญ่ๆกินคำใหญ่ๆเด้อสิได้มีแฮง ไอ้กินคำใหญ่ๆของมีประโยชน์ผักก็มีประโยชน์ปลาก็มีประโยชน์กินคำใหญ่ๆอ้าวหลานสาวก็เล่นกีตาร์ให้ฟังที่กินตำแตง กินตำแตงไปเลยเอากินยายกินสิได้มีแฮงอันหลานสาวบอกว่าน้าเอ๋หนูขอเต้นแหน่จักเพลงสองเพลงว่าซั่นเอาเต้นโลดล่าว่าซั่นจัดไปห้าหกผลงานเพลงเพิ่นติดลมเพิ่นมักคักโคโยตี้น้อยเอาเต้นล่าเต้นเอาเต้นอ่ะอ่ะบึดจำบึดบึดจำบึดบึดจำบึดจำบึดจำบึดเอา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 คักคักเอาคักคัก <laughs> มักหลายมักอีหลีซั่นว่าเรื่องเต้นผู้ขาวๆน้อยๆนี่เอาเต้นโลดล่าเอาเลยเอาเลยอ้าวฮอดเวลากลับแล้วไปเด้อยายเด้อดึกแล้วสี่ห้าทุ่มแล้วบ๊ายบายยายบ๊ายบายว่าซั่น